ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มารีวิวนะครับ เครื่องทำฮีตเตอร์ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้ ฮีตเตอร์นะฮะที่สั่งซื้อมาจากอออนไลน์นะครับ เป็นฮีตเตอร์แบบกระจกนะฮะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ข้างในนี้ จะเอาฮีตเตอร์ใส่เข้าไปนะฮะเป็น เดี๋ยวนะฮะผมจะแกะน็อตให้ดู อันนี้เป็นแผ่นเพจแอร์นะครับ แผ่นเพจแอร์ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าอันที่มันเสียแล้วเรามาตัด ให้เป็นรูปกล่องนะฮะ พอดีกับ ฮีตเตอร์ แก้วที่เราได้ มาใส่นะฮะ ฮีตเตอร์กับประมาณ น่าจะประมาณ สิบหกหรือว่าสิบสี่นิ้วนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน นี่เป็น ผมได้เอายัดเข้าไปนะ เป็นฮีตเตอร์แก้วนะครับ เครื่องนี้เอาไว้ใช้ ทำได้หลายหลายอย่างครับประโยชน์มันก็เอาไว้ละลาย ละลายพวกขอบยางตู้เย็นหรือว่า เอาไปใช้พวกละลายพวกพลาสติกก็ได้นะ โดยที่เราใช้ ใช้แผ่นตรงนี้นะครับ ทำให้เกิดความร้อนโดยฮีตเตอร์นะให้แผ่นนี้มีความร้อนแล้วเราเอา พลาสติกอะไรมาถูตรงนี้นะฮะให้มันเกิด การละลายนะแล้วก็มาต่อกันนะ อันนี้เป็นฮีตเตอร์ครับฮีตเตอร์แก้ว ขนาดน่าจะสิบสองนิ้วนะครับประมาณนี้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ นี่ฮะ จะได้ผมได้นำไปใส่เข้าไปนะฮะ ยัดเข้าไปเลยครับนี่ฮะ ยัดเข้าไปในรูนี้นะ ยัดเข้าไปอยู่ มันจะพอดีนะฮะรูนี้มันจะพอดีข้างในเดี๋ยวให้ดูข้าง ข้างในมันจะพอดีนะ นี่นะ พอเรายัดเข้าไปเสร็จเราก็ ใส่น็อต ล็อกไว้นะฮะไม่ให้มันขยับ ใส่น็อตก่อนครับ ฮีตเตอร์นี้จะมีเครื่องฮีตเตอร์ประดิษฐ์นี้จะมี ตัว กันความร้อนนะฮะ ตัวกันความร้อนเกินนะฮะก็จะใส่มาด้วยก็เป็น ตัวกันความร้อนที่อยู่ในพวก หม้อหุงข้าวไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะเดี๋ยวขอใส่น็อตกัน ใส่พอประมาณนะ นี่นะฮะใส่เสร็จแล้ว อันนี้ก็ตัวกันความร้อนครับหรือว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ จำได้เหมือนกัน <laughs> เขาเรียกว่าเอ่อ เทอร์โมโมสตัทเทอร์โมสตัท เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาความรู้มาเพิ่มนะครับผมก็จำได้นะ อันนี้เป็นที่ตัวใส่พวก ที่ถอดมาจาก กระทะไฟฟ้าหรือว่า กระทะไฟฟ้าพวกหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีตัวกันความร้อนครับ เอามายึดติดตรงนี้นะ ยึดติดกับแผ่นเหล็กเลยนะ โดยสายที่มันจะเข้าไปก็เป็นไฟนะ ไฟที่มาจากปลั๊ก เส้นหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่ ตัวนี้ นะ เทอร์โมสตัทนะเขาเรียกเทอร์โมสตัท อ่าแล้วก็ไฟนี่ก็จะส่งไปที่สวิตช์ อ่า สวิตช์นี่ก็จะส่งไปที่ เอาใหม่นะฮะ ไฟนะไฟมาจากปลั๊ก เข้าไปที่ตัวเทอร์โมสตัท เพื่อเอาไว้ตัดเวลามันร้อนเกินนะแล้วก็ส่งไปที่สวิตช์ สวิตช์ส่งไปที่ ฮีเตอร์นะฮะ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์ทั่วไปครับสวิตช์ แบบ ตัวเล็กๆนะฮะแบบยึดนะแล้วก็มีขา ขาตั้งฉาก ขาตั้งฉากก็เป็นขาพวกยี่สิบบาทละยี่สิบบาทขาตั้งฉากยึด เจาะรู แล้วก็มีกล่อง กล่องอันนี้ผมเหลือใช้นะครับ ทำมาจาก กล่องพวกรางไฟอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ปลั๊ก แล้วก็มีปลั๊ก ปลั๊กเสียบธรรมดาต่อไป นะเดี๋ยวดูวิธีใช้กันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กกันก่อนนะครับเสียบปลั๊ก อ้าวเปิดแล้ว ตอนแรกตอนแรกมันจะทำงานยังไม่ทำงานนะเดี๋ยวเราเปิด สวิตช์ เปิดสวิตช์นี่นะฮะสวิตช์ลอง ลองไฟฟ้าดูดด้วยนะครับอันตรายครับพวกนี้มันเปยไว้นะครับ เปิดปุ๊บอ่ะอันนี้ทำงานละ ตอนนี้มันจะ ทำให้อ่ามันร้อนไอ้ฮีเตอร์ร้อนนะฮะทำให้ความร้อนเนี่ยแผ่มาตรงที่แผ่น แผ่นเหล็กตรงนี้นะฮะแผ่นเหล็กตรงนี้ อ่าแผ่นเหล็กตรงนี้ ตอนเราจะใช้งานก็อาจจะ ถูประมาณที่ตรงอันนี้มันเป็นสีนะผมวาดไป ตรงที่มันไม่มีสีนะตรงตรงนี้ หรือว่าตรงตรงนี้ก็เอาไว้เก็บมุมนะ เก็บมุมได้อ่า ตรงนี้ที่มันเป็นแผ่นเล็กยื่นมานี่นะ เอาไว้เก็บมุมเวลามัน มันร้อนไม่ทั่วนะ แล้วขอบตู้เย็นก็มาใส่ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะใส่ฮิตเอาขอบตู้เย็นมา ลองดู อ่า นี่นะ นี่นะฮะขอบตู้เย็นนะ เดี๋ยวเราจะลอง รอให้มันร้อนแป๊บหนึ่งอันนี้เริ่มร้อนแล้ว นะ นี่ฮะ ถ้าไม่ไหม้นี่มันไม่ติดนะฮะต้องทำให้มันไม่ไหม้ <laughs> ไม่ไหม้ไม่ไหม้เออ ต้อง อย่าอย่าอย่าแช่นานครับ แช่นานมันไหม้ ต้องทำความสะอาดไอ้บริเวณแผ่นเหล็กก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาใส่ พอมันร้อนปุ๊บนะ แล้วก็เอาไปแปะกันเลยนะนี่ความร้อนไล่ถึงระดับนี้นะดูความร้อนฮะ เนี่ย เนี่ย จึงโอ้โหนี่ไหม้นะ <laughs> อันนี้พอพอใช้งานดูคร่าวๆนะ แต่ถ้าคน ถ้าจะทำเองก็อาจจะหาแผ่นเหล็กที่มัน ใสกว่านี้นะฮะมาทำเพราะว่าอันนี้มันสกปรกไปหน่อยแผ่นนี้ ผมว่าเหล็กที่มันแผ่นเหล็กที่เป็นสีมา ทำ นี่ฮะข้างในก็ จะมีแสงฮีตเตอร์นะฮะออกมาเป็นฮีตเตอร์หลอดแก้วครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวรอรอดูมันตัดนะฮะ ตัดตัวไอ้เทอร์โมสตัทมันจะตัดนะ ตัดไฟ ถ้าตัด รอแป๊บนึงฮะ นี่ฮะ นี่ครับตัดแล้ว ตัดแล้วแปลว่าความร้อนมันถึงแล้ว ร้อนร้อนมากนะฮะตอนนี้ ร้อนมากเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ร้อนร้อนทุกจุดครับเนี่ย ร้อนทุกจุด มีควันร้อนทุกจุด ครับผม เป็นฮีตเตอร์ประดิษฐ์เองนะฮะ ทำเองครับผมขอบคุณที่รับชมนะฮะ รับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดกดแชร์นะครับ กับสาระความรู้ดีๆที่มอบให้นะฮะความรู้ ช่างนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ <laughs> สิ่งประดิษฐ์ที่เราทำใช้เองนะฮะ ทำใช้เองครับผมขอบคุณมากครับผม